The ASEAN Charter officially comes into effect. The Charter will help develop ASEAN as a rule-based organization, enhancing its international credibility and stature. ASEAN Charter for ASEAN Peoples. ASEAN, ten Nations, one Community.
ในขณะที่กระแสโลกาภิวัตน์ได้สร้างการเชื่อมโยงในระดับโลกของกระแสต่างๆ ทั้งกระแสทุน คน สินค้า รวมถึงค่านิยมต่างๆ ผลอีกด้านหนึ่งที่เกิดเป็นกระแสขึ้นมาก็คือกระแสภูมิภาคนิยม ที่มีการรวมกลุ่มประเทศของแต่ละภูมิภาค เพื่อสร้างอำนาจต่อรองและความเข้มแข็งของพื้นที่ในสนามการแข่งขันระดับโลก เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้หลายภูมิภาคต้องเร่งแสวงหาความร่วมมือระหว่างประเทศร่วมภูมิภาค เพื่อนำพาประเทศไปสู่การมีความมั่นคงและกินดีอยู่ดีร่วมกันในปี พอศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า อาเซียนได้ลงนามในกรอบความตกลงว่าด้วยการขอความร่วมมือทางเศรษฐกิจของอาเซียน และความตกลงว่าด้วยการใช้มาตรการกำหนดอัตราอากรร่วมเพื่อจัดตั้งเขตการค้าเสรีอาเซียน โดยลดภาษีศุลกากรให้เหลือร้อยละศูนย์ถึงห้าภายใน สิบห้า ปี ซึ่งมีวัตถุประสงค์สำคัญเพื่อเสริมสร้างความสามารถในการแข่งขันให้กับสินค้าอาเซียนในตลาดโลก อันจะช่วยดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ ต่อมาอาเซียนตกลงเร่งลดภาษีศุลกากรลงเหลือร้อยละศูนย์ภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สำหรับประเทศสมาชิกเดิม และภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำหรับประเทศสมาชิกใหม่
พออาเซียนร่วมใจเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ก็จะทำให้บ้านเมืองเจริญเติบโต และผู้คนดูมีความสุขอย่างชัดเจน
สินค้าจากประเทศหนึ่งสามารถเดินทางมายังประเทศหนึ่งได้โดยไม่มีอุปสรรค พวกเขาสามารถเดินทางข้ามเขตแดนได้อย่างสะดวก
ใช่แล้ว มีการร่วมมือกันพัฒนาให้ความสะดวกในด้านต่างๆ จากที่เคยยุ่งยากซับซ้อน จะทำให้มีมาตรฐานเดียวกัน ผู้บริโภคก็ได้สินค้ามีคุณภาพ ราคายุติธรรม ส่วนด้านการบริการ การศึกษา เด็กๆสมัยเนี้ยก็สามารถเดินทางไปเรียนต่างประเทศได้สะดวกขึ้น ในด้านการบริการด้านการท่องเที่ยวก็จะได้รับการอำนวยความสะดวกในเรื่องวีซ่าและพิธีการตรวจคนเข้าเมือง นักท่องเที่ยวจะเดินทางไปไหนก็สะดวก แล้วเรื่องกฎแหล่งกำเนิดสินค้าที่ชัดเจนและง่ายต่อการระบุว่าสินค้าที่ประกอบจากหลายประเทศนั้นเป็นของประเทศต้นกำเนิดใด และมีฐานการผลิตเดียวกันทั้งอาเซียนแล้วนั่นเอง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ ชาวอาเซียนทุกคนพัฒนาขึ้น และพร้อมเข้าสู่ยุคของ เอ อี ซี โดยพัฒนาจากข้างในตัวเราเองก่อน
แล้วการบรรจุหีบห่อเนี่ยบอกตรงๆว่าผมชอบ เอ อี ซี มาก ที่ผมสามารถนำเข้าเครื่องบรรจุภัณฑ์จากต่างประเทศ จะสามารถซื้อได้ในราคาถูกลง ไม่มีกำแพงภาษี เครื่องจักรก็คุณภาพสูง
เอ อี ซี สนับสนุนการพัฒนาไปทั้งระบบ การเปิดเสรีด้านระบบการคมนาคม แล้วก็เรื่องสาธารณูปโภค และการศึกษาอีก รับรองเลยว่า ชาวอาเซียนได้รับประโยชน์กันทั่วหน้าแน่ นักธุรกิจรุ่นใหม่ก็ได้รับการผลักดันจาก เอ อี ซี ด้วยนะ ใครที่เก่งอะไร แล้วยังขาดส่วนไหน เอ อี ซี ก็มีโค้ชเข้าไปดูแลให้ เพื่อสร้างโอกาสทางการค้า มีแหล่งวัตถุดิบร่วมกันในประเทศกลุ่มอาเซียน
พลิ้วลู่ลม โบกสะบัด ใต้หมู่ธงปลิวไสว สัญญาณแห่งสัญญาทั้งใจ วันที่เรามาพบกัน อาเซียนเป็นหนึ่งดังที่เราปรารถนา
ศูนย์อาเซียนศึกษา โรงเรียนอุดรพิทยานุกูล ถูกจัดตั้งขึ้นภายใต้แนวนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อเตรียมพร้อมเยาวชนไทยสู่การเป็นประชาชนในประชาคมอาเซียนที่จะเกิดขึ้นในปีคริสตศักราช สองพันสิบห้า ศูนย์อาเซียนศึกษา โรงเรียนอุดรพิทยานุกูล จัดพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยท่านเสน่ห์ขาวโตได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด โดยมีการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับประเทศในกลุ่มอาเซียน เพื่อเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เรื่องราวของประชาคมอาเซียน ศูนย์อาเซียนศึกษา มีเป้าหมายที่จะเป็นแหล่งข้อมูลในการศึกษาเรียนรู้ที่เกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนทั้ง สิบ ประเทศ รวมทั้งเป็นห้องเรียนภาษาประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน ทั้งยังเป็นแหล่งดำเนินกิจกรรมต่างๆในการสร้างความพร้อมสำหรับการเตรียมตัวสู่ประชาคมอาเซียนให้กับนักเรียนและผู้สนใจทั่วไป
เราพร้อมเดินหน้าไปตรงนั้น หล่อล้อมจิตใจ ให้เป็นหนึ่งเดียวอาเซียนยึดเหนี่ยวสัมพันธ์ ให้สังคมนี้มีแต่แบ่งปันเศรษฐกิจมันคงก้าวไกล อาเซียนมันคงก้าวไกล